เฮาก็ปลูกไว้ ตาเบิ่งแน่แล้วก็ไว้ทาย เดี๋ยวได้เพิ่นติดใบอ่อนแล้วนะครับ เริ่มจากคุณดินแล้วครับขั้นตอนใบอ่อนนี่นะครับนี่ก็แสดงว่าเพิ่นยืนต้นได้ แล้วนั่นเองแล้วก็เฮาเอาพี่น้องเนี่ยกันอยู่ในสวนก็อันนี้ก็คืออันนี้ก็คือกฐิน ผักกฐินบ้านเฮาพี่น้อง เกิดเป็นเองครับก็นำไป เป็นผักที่เฮาปลูกทดแทนใหม่นะครับอยู่ใกล้ๆกับสวนไผ่เลี้ยงนั่นเองพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง ไปชมไอ้ทัดเข้าไปนะครับเพราะว่า อาจจะกินท่านนะครับกับหลายสิ่งหลายอย่างครับบางเที่ยไอ้ พี่น้องในชุมชนเพิ่นมา ขอกับแบ่งปันไปนะครับนี่ก็คือไอ้มะม่วงท้ายสวนอันนี้กับแม่นะครับ ต้นลำไยครับเนี่ยต้นลำไยก็ปลูก นะครับ ครับแล้วก็เข้าไปที่เขาปลูกไม้พี่น้องเห็นครับ ใกล้ๆกับต้นมะพร้าวหัวก็คือต้น เขาก็ปลูกไว้ ตาเบิ่งแน่แล้วก็ไว้ทาย ธรรมชาตินะครับก็เนื่องจากนะครับ เมล็ดพันธุ์ที่ ได้เพิ่นติดใบอ่อนแล้วนะครับ เริ่มจากคุณดินแล้วครับขั้นตอนใบอ่อนนี่นะครับนี่ก็แสดงว่าเพิ่นยืนต้นได้ แล้วนั่นเองแล้วก็เขาเอาพวกตะไคร้ นั่นเองนะครับเขาก็จะได้ นำมาหมุนเวียนอยู่ใน ครัวเรือนเฮานะครับก็บ่ไปแต่นะครับที่ผล ธรรมชาตินะครับก็เนื่องจากนะครับ เมล็ดพันธุ์ที่ แล้วก็มันจะติดได้ดีครับอันนี้ก็คืออีกสิ่ง หนึ่งพี่น้องก็คือต้น ดอกแค่ขาวนะครับ อันนี้เพิ่นเกิดขึ้นเองตาม แล้วก็มันจะติดได้ดีครับอันนี้ก็คืออีกสิ่ง หนึ่งพี่น้องก็คือต้น ดอกแค่ขาวนะครับ อันนี้เพิ่นเกิดขึ้นเองตามพี่น้องเนี่ยกันอยู่ในสวนก็อันนี้ก็คืออันนี้ก็คือกฐิน ผักกฐินบ้านเฮาพี่น้อง เกิดขึ้นเองครับก็นำไป เป็นผักชาวบ้านในชุมชนครับเขา มา อาจจะมา เบียดมาบังนะครับก็เลยทำให้ลำต้นเพิ่นหักแต่ว่า ยังบ่เป็นอย่างพี่น้อง เฮาก็ปลูกไว้ ตาเบิ่งแน่แล้วก็ไว้ทาย แล้วก็มันจะติดได้ดีครับอันนี้ก็คืออีกสิ่ง หนึ่งพี่น้องก็คือต้น ดอกแค่ขาวนะครับ อันนี้เพิ่นเกิดขึ้นเองตามมาเบิ่งต้นอยู่ แรกที่ว่าอยู่ เป็นแถวเป็นแนวของเพิ่น พี่น้องต้นนี้จ้ะพี่น้อง ครับสูงใหญ่พี่น้อง เฮาก็ปลูกไว้ ตาเบิ่งแน่แล้วก็ไว้ทาย สายเบี้ยที่ว่าสายพันธุ์ที่ว่า ลำต้นของเพิ่นสูงใหญ่แล้วนั่นเองมากก็ ดีนะครับถ้าเฮาเอาลำต้น หรือว่าพันธุ์ที่ ลำต้นน้อยๆกินท่านนะครับก็หลายสิ่งหลายอย่างครับบางเที่ย พี่น้องในชุมชนเพิ่นมา ขอกับแบ่งปันไปนะครับนี่ก็คือ ไอ้มะม่วง รับประทานและพวกส้มตำได้ดีครับนี่ครับก็ มะม่วงสายพันธุ์ฟ้าลั่นครับที่ปลูกพร้อมกันกับต้น แล้วครับที่ไอ้ พวกสัตว์เลี้ยงของยางพี่น้องก็ปลูกใกล้ๆครับไอ้ แถวของไอ้ต้นคาอยู่ในสวนของเฮาครับมันก็จะเริ่มจะติดดอกต้นผักสะเดา นะครับต้นใหญ่ต้นนี้ครับให้ร่มเงาแล้วก็เย็นครับอยู่ใกล้ๆก็จะมีพวกนี้ครับไอ้พวกใบมะกรูด นะครับใบมะกรูดยางพี่น้องก็ปลูกใกล้ๆครับไอ้ แถวของไอ้ต้นคาอยู่ในสวนของเฮาครับมันก็จะเริ่มจะติดดอกท้ายสวนอันนี้ก็แม่นะครับ ต้นลำไยครับเนี่ยต้นลำไยก็ปลูก นะครับ ครับแล้วก็เข้าไปที่เขาปลูกไม้พี่น้องเห็นครับ ใกล้ๆกับต้นมะพร้าวหอก็คือต้นแล้วก็ไอ้ ดอกแค่ขาวนะครับสำหรับไปนำไป ต้มยำทำแกงได้ดีนะครับ ครับเดี๋ยวพาพี่น้องครับมาให้เบิ่ง ธรรมชาตินะครับก็เนื่องจากนะครับ เมล็ดพันธุ์ที่ชาวบ้านเขามา เบียดจนต้นลำต้นเพิ่นหักครับอันนี้เพิ่นยืนต้นได้เอง และพี่น้องก็แข็งแรงนะครับเพราะว่าเขาปลูกก่อนผลจะแล้วก็ต้น สมบูรณ์นี่ครับก็คือแถว ของเพิ่นทั้งหมดนะครับไปด้านใน นั่นเองนะครับ แล้วก็ปลูกเป็นแถวเป็นแนวทุก นี่ครับมันติดดอกติดใบอ่อนไหมก็ แต่ว่าครับไอ้พวกไอ้ สัตว์เลี้ยงนะครับ ไอ้ของไอ้ ท้ายสวนอันนี้ก็แม่นะครับ ต้นลำไยครับเนี่ยต้นลำไยก็ปลูก นะครับ ครับแล้วก็เข้าไปที่เขาปลูกไม้พี่น้องเห็นครับ ใกล้ๆกับต้นมะพร้าวหอก็คือต้น ธรรมชาตินะครับก็เนื่องจากนะครับ เมล็ดพันธุ์ที่สายเบี้ยที่ว่าสายพันธุ์ที่ว่า ลำต้นของเพิ่นสูงใหญ่แล้วนั่นเองมากก็ ดีนะครับถ้าเอาลำต้น หรือว่าพันธุ์ที่ ลำต้นน้อยๆชาวบ้านในชุมชนครับเขา มา อาจจะมา เบียดมาบังนะครับก็เลยทำให้ลำต้นเพิ่นหักแต่ว่า ยังบ่เป็นอย่างพี่น้อง บ่ติดนั่นเองเขาก็เลยมาปลูกมาอันนี้ตัก ไข่ก็มีอยู่ทั่วไปพี่น้องเป็นคล้ายๆว่าเป็น พืชผักเศรษฐกิจของเขาครับก็มีการ ตกมาชุดแรก นี่ครับก็คือ แล้วก็ ดอกแค่ขาวนะครับสำหรับไปนำไป ต้มยำทำแกงได้ดีนะครับ ครับเดี๋ยวพาพี่น้องครับมาให้เบิ่งแล้วก็มันจะติดได้ดีครับอันนี้ก็คืออีกสิ่ง หนึ่งพี่น้องก็คือต้น ดอกแค่ขาวนะครับ อันนี้เพิ่นเกิดขึ้นเองตามไม้สายพันธุ์ต่างๆเนี่ยส่วนมากครับจะ บ่ค่อยได้นำไปจำหน่ายแจกจ่ายส่วนมากจะ นำไป บริโภคในครัวเรือนนั่นเองนะครับเพราะว่ามาเบิ่งต้นอยู่ แรกที่ว่าอยู่ เป็นแถวเป็นแนวของเพิ่น พี่น้องต้นนี้จ้ะพี่น้อง ครับสูงใหญ่พี่น้องท่านพี่น้องมะขามเทศเราปลูกอยู่หลายพอสมควร นี่ครับปลูกไม้ครับ กำลังติดใบไม้ใบอ่อนโอ้ยกำลังงามครับไอ้มะขามเทศในสวนเฮาแล้วก็อีกต้น นี่ครับอันนี้เฮาก็ปลูกอย่างดีนะพี่น้อง แล้วก็เพิ่นครับที่เฮาปลูกทดแทนไม้นะครับอยู่ใกล้ๆกับสวนไผ่เลี้ยงนั่นเองพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง ไปชมไอ้ ทัดเข้าไปนะครับเพราะว่า อาจจะพวกตะไคร้ นั่นเองนะครับเขาก็จะได้ นำมาหมุนเวียนอยู่ใน ครัวเรือนเฮานะครับก็บ่ไปแต่นะครับที่พ่อน้องเพิ่นก็ยังติดใบ อ่อนนะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับที่ เฮาปลูกพร้อมกันเฮาก็นำสายพันธุ์ของเพิ่นได้ ต้นใหญ่พอสมควรนะครับที่มาปลูกกินท่านนะครับก็หลายสิ่งหลายอย่างครับบางเที่ย พี่น้องในชุมชนเพิ่นมา ขอกับแบ่งปันไปนะครับนี่ก็คือ ไอ้มะม่วงใหม่สายพันธุ์ต่างๆเนี่ยส่วนมากครับจะ บ่ค่อยได้นำไปจำหน่ายแจกจ่ายส่วนมากจะ นำไป บริโภคในครัวเรือนนั่นเองนะครับเพราะว่าพวกตะไคร้ นั่นเองนะครับเขาก็จะได้ นำมาหมุนเวียนอยู่ใน ครัวเรือนเฮานะครับก็บ่ไปแต่นะครับที่พลทานได้แล้ว นั่นเองนะครับ กินท่านนะครับก็หลายสิ่งหลายอย่างครับบางเที่ย พี่น้องในชุมชนเพิ่นมา ขอกับแบ่งปันไปนะครับนี่ก็คือ ไอ้มะม่วงน้องเนี่ยกันอยู่ในสวนก็อันนี้ก็คือ กฐิน ผักกฐินบ้านเฮาพี่น้อง เกิดเป็นเองครับก็นำไป เป็นผัก มาชมไปมะม่วง ที่เฮาปลูกไม้นั่นเองนะครับ ก็สายฟ้าลั่นนะครับมะม่วงพี่น้องเอ้ยนะครับสังเกตเบิ่ง ธรรมชาตินะครับก็เนื่องจากนะครับ เมล็ดพันธุ์ที่พวกตะไคร้ นั่นเองนะครับเขาก็จะได้ นำมาหมุนเวียนอยู่ใน ครัวเรือนเฮานะครับก็บ่ไปแต่นะครับที่พี่น้องอาจจะบ่ได้เขามานะครับอันนี้ก็คือลำต้นพี่น้องเห็นแรกๆนะครับด้านในช่วง นี่ก็คือ การติดใบอ่อนถอดใบอ่อน งามครับต้นนี้แล้วก็มันจะติดได้ดีครับอันนี้ก็คืออีกสิ่ง หนึ่งพี่น้องก็คือต้น ดอกแค่ขาวนะครับ อันนี้เพิ่นเกิดขึ้นเองตามพวกตะไคร้ นั่นเองนะครับเขาก็จะได้ นำมาหมุนเวียนอยู่ใน ครัวเรือนเฮานะครับก็บ่ไปแต่นะครับที่พอ ตกมาชุดแรก นี่ครับก็คือ แล้วก็ต้น สมบูรณ์นี่ครับก็คือแถว ของเพิ่นทั้งหมดนะครับไปด้านใน นั่นเองนะครับ แล้วก็ปลูกเป็นแถวเป็นแนวทุกแล้วก็ต้น สมบูรณ์นี่ครับก็คือแถว ของเพิ่นทั้งหมดนะครับไปด้านใน นั่นเองนะครับ แล้วก็ปลูกเป็นแถวเป็นแนวทุก มาชมไปมะม่วง ที่เขาปลูกไม้นั่นเองนะครับ ก็สายฟ้าลั่นนะครับมะม่วงพี่น้องเอ้ยนะครับสังเกตเบิ่งชาวบ้านในชุมชนครับเขา มา อาจจะมา เบียดมาบังนะครับ ก็เลยทำให้ลำต้นเพิ่นหักแต่ว่า ยังบ่เป็นอย่างพี่น้องชาวบ้านเขามา เบียดจนต้นลำต้นเพิ่นหักครับ อันนี้เพิ่นยืนต้นได้เอง และพี่น้องแล้วก็แข็งแรงนะครับ เพราะว่าเขาปลูกก่อนผลจะอยู่ด้านบนหลายนะครับ นี่ครับอีกต้นหนึ่งมะม่วงสายพันธุ์ฟ้าลั่น ที่เขาปลูกพร้อมกันครับต้นนี้ก็สูง นี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างเขาปลูกทด มาอีกแล้วดอกอ่อนนะครับสำหรับไอ้คา นะครับก็งามครับ งามตลอดนั่นเองสำหรับไอ้คาในสวนครับบ่ว่าจะอยู่จุดในจุดกลางสวนพี่น้อง แล้วก็ แค่นะครับ สิ่งที่ว่าเขาปลูกแต่ก้อนแรกๆเพิ่นจะ มาชมไอ้มะม่วง ที่เขาปลูกไม่